ดวงอาทิตย์แสดงให้เราเห็นว่ามันมีสีเหลือง ส้ม หรือแดงเสมอ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น สีของมันเกิดจากการผสมกันของสีต่างๆ ซึ่งหากเราสามารถมองดวงอาทิตย์ได้ สีจริงๆของมันจะเป็นสีขาว ไม่เหมือนกับมนุษย์ แมวนั้นมีนิ้วเท้าที่เท้าหน้าและเท้าหลังไม่เท่ากัน แมวมีห้านิ้วที่เท้าหน้า แต่มีเพียงสี่นิ้วที่เท้าหลัง หากคุณมีเจ้าแมวอยู่ใกล้ตัว ให้ลองไปสังเกตดู เคยสงสัยไหมว่ากระเป๋าเล็กๆในกางเกงยีนของคุณมีไว้เพื่ออะไร มันคือกระเป๋าใส่นาฬิกาและเดิมทีมีจุดประสงค์เพื่อเอาไว้เก็บนาฬิกาพกซึ่งกระเป๋านี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือตั้งแต่กางเกงยีนลีวายตัวแรก สมองของคุณใช้ซีกที่แตกต่างกันเพื่อเก็บความทรงจำที่แตกต่างกัน เพนกวินจักรพรรดิรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายและปกป้องตัวเองจากภัยอันตราย พวกมันจะสร้างกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ด้วยวิธีนี้เพนกวินทุกตัวก็ต่างมีโอกาสได้ไปอยู่ที่ตรงกลางฝูง เมฆดูเป็นสีขาวเพราะการสะท้อนแสงอาทิตย์จากหยดน้ำ เมื่อเมฆบางเบา แสงส่วนใหญ่จะส่องผ่านทำให้เมฆดูเป็นสีขาว แต่เมื่อเมฆมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ความหนาของเมฆก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งจะทำให้เรามองเห็นว่าเมฆเป็นสีเทา พิซซ่ามาการิต้านั้นโรยหน้าด้วยมะเขือเทศ มอสซาเรลล่าและโหระพา เพื่อเป็นตัวแทนของสีธงชาติอิตาลี นี่เป็นข้อเท็จจริงสุ่มที่แสนอร่อย เคยจามเพราะแมวไหม สัตว์เลี้ยงสามารถแพ้มนุษย์ได้เช่นกัน เนื่องจากเซลล์ที่หลุดร่วงจากผิวหนังและเส้นผมของเรา แม้ว่าจะพบได้ยากก็ตาม นอกจากนี้อาจเป็นเพราะกลิ่นที่เราใช้เพื่อดูแลตัวเองในแต่ละวัน เช่นยาดับกลิ่นและน้ำหอม ขนของหมีขั้วโลกนั้นไม่ใช่สีขาวเลย แต่เป็นขนที่โปร่งใสและกลวง และผิวหนังของพวกมันเป็นสีดำ ขนที่เปรียบเสมือนเสื้อคลุมของพวกมันนั้นช่วยอำพรางตัวได้ดีมากจนบางครั้งมันถูกมองเป็นกองหิมะหรือเนินหิมะในสภาพแวดล้อมของอาร์กติก นายพลเชอร์แมน เป็นชื่อของต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต้นซิควอยายักษ์ต้นนี้ ตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนียมีอายุมากกว่า สองพัน ปี และสูงกว่าเทพีเสรีภาพซะอีก ดูเหมือนมนุษย์จะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ชอบกินอาหารรสจัด แน่นอนว่าการกินพริกเองก็มีประโยชน์ เช่นสารต้านอนุมูลอิสระ การเผาผลาญที่เร็วขึ้น และวิตามินซี แต่เราก็ได้ประโยชน์เหล่านี้จากผักชนิดอื่นๆ จึงดูเหมือนว่าไม่มีเหตุผลใดที่ต้องพาตัวเองไปเผชิญกับความเผ็ดร้อนของพริกเหล่านี้ ถ้าคุณกินแครอทมากพอ ผิวของคุณจะเปลี่ยนเป็นสีส้มได้ แครอทเต็มไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารสีส้มจากธรรมชาติ การได้รับเม็ดสีมากเกินไปสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของคุณได้เล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณร่างกายที่มีผิวหนาเช่นฝ่ามือ ฝ่าเท้า เข่า และข้อศอก มหาสมุทรเป็นสีฟ้าเพราะน้ำดูดซึมแสงสีแดงส่วนใหญ่ในสเปกตรัมแสงเอาไว้ ดังนั้นกลายเป็นว่าเหลือแต่แสงสีฟ้าให้เราเห็น ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องแรกในโรงภาพยนตร์ถูกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แต่เป็นตัวอย่างของการแสดงบรอดเวย์ไม่ใช่ตัวอย่างภาพยนตร์ แต่เดิมนั้นตัวอย่างภาพยนตร์จะถูกฉายในช่วงท้ายของภาพยนตร์ตามคำว่า trail ในภาษาอังกฤษ แต่มันถูกเปลี่ยนมาฉายตอนเริ่มเนื่องจากผู้ชมมักจะออกจากโรงทันทีเมื่อภาพยนตร์จบลง มี หก ภารกิจในการสำรวจดาวอังคาร ทั้งบนหรือบริเวณรอบๆดาวอังคารในขณะนี้ แบบนี้ก็พูดได้ไหมว่าดาวอังคารมีแต่หุ่นยนต์อยู่อาศัย เจ้ามนุษย์ตัวเขียวตัวเล็กๆก็ไม่ยอมบอกอะไรเลย ถ้าดวงอาทิตย์มีขนาดเท่ากับประตูหน้าบ้าน โลกของเราก็จะมีขนาดเท่ากับเหรียญนิกเกิล หรือพูดได้ว่าดวงอาทิตย์สามารถบรรจุโลกได้มากกว่าหนึ่งล้านดวง ดวงจันทร์ ไอ โอ ของดาวพฤหัสมีอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปี ซึ่งมีอายุเกือบเท่าดาวเคราะห์ และยังเป็นหนึ่งในดาวไม่กี่แห่งในระบบสุริยะที่มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ และภูเขาไฟเหล่านี้มีพลังมากพอที่จะสร้างทิวทัศน์อันตระการตาซึ่งกล้องโทรทัศน์จากโลกสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตาม ชื่อ ไอ โอ นั้นได้รับการตั้งชื่อตามหญิงสาวในตำนานที่เทพเจ้าซุสหลงรัก ตามตำนานเล่าว่าซุสได้เปลี่ยนเธอให้เป็นวัว เพราะพยายามจะซ่อนเธอจากภรรยาที่ขี้หึงของเขาที่ชื่อว่าเฮราว้าว วัวกระโดดไปจนถึงดวงจันทร์เลยเหรอ <laughs> ผมคิดว่าเราน่าจะใช้กระดิ่งวัวมากกว่านี้ก็ได้นะ เอาล่ะ พอกับวัวดีกว่า อวกาศไม่ควรมีสีดำ มีดวงดาวอยู่ทุกหนแห่ง ดาวพวกนี้ควรจะทำให้ทุกสิ่งรอบตัวสว่างขึ้นไม่ใช่หรอ คุณจะไม่เห็นดวงดาวทุกที่ที่คุณมอง เพราะดาวบางดวงอยู่ได้ไม่นานพอที่แสงของพวกมันจะส่องไปถึงโลก ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีวงแหวน ดาวแก๊สยักษ์อย่างดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และดาวพฤหัสบดีก็ต่างมีวงแหวนเป็นของตัวเอง แต่วงแหวนของดาวเหล่านี้บางและแทบมองไม่เห็น นาซาสามารถแปลงคลื่นพลาสมา คลื่นวิทยุ และสนามแม่เหล็กเป็นแทร็กเสียงและฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศได้ พวกเขาบันทึกเสียงที่น่าสนใจทุกประเภทตั้งแต่เสียงปี๊บไปจนถึงเสียงหอนเหมือนรถพยาบาล ในขณะเดียวกัน อวกาศเองก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงัดอย่างน่าขนลุก มีคลื่นเสียงและการสั่นสะเทือนอยู่บ้าง แต่ผู้คนไม่สามารถรับรู้ได้ มหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก โดยเฉลี่ยแล้วมหาสมุทรลึกเท่ากับตึก Empire State แปดแห่งต่อกัน และมีการสำรวจความลึกอันลึกลับนี้ไปเพียงแค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ที่จะพบทะเลสาบและแม่น้ำใต้สมุทร เพราะมันมีความหนาแน่นมากกว่าส่วนอื่นๆของน้ำที่อยู่รอบๆ คุณจึงสามารถเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เมื่อฉลามต้องการจิบกาแฟสนทนาตอนเช้า พวกมันก็ไปร้านกาแฟด้วย ย้อนกลับไปในปี สองพันสอง นักวิจัยพบพื้นที่ในมหาสมุทรแปซิฟิกที่เรียกว่าคาเฟ่ฉลามขาว ซึ่งมีพวกฉลามขาวตัวใหญ่เดินทางมาที่นี่ในช่วงฤดูหนาว พวกมันแค่มาเที่ยวสนุก และหัวเราะเยาะเรื่องจำนวนมนุษย์ที่พวกมันทำให้ตกใจกลัวได้ จากนั้นก็กลับไปที่ชายฝั่งเพื่อทำให้มนุษย์ตกใจมากขึ้นอีกนิดเมื่ออากาศอุ่นขึ้น คุณเคยชิมไวน์ลาเต้แสนอร่อยแล้วหรือยัง อย่าลืมไปลองล่ะ คุณสามารถลิ้มรสกระเทียมด้วยเท้าของคุณได้ ถูกลีบกระเทียมที่เท้าของคุณ แน่นอนว่าต้องถอดถุงเท้าออกก่อน แล้วรอสารเคมีที่รับผิดชอบต่อกลิ่นเฉพาะตัวของมันสามารถดูดซึมผ่านผิวหนังได้ แม้ว่ากลีบกระเทียมจะไม่เคยอยู่ในปากของคุณมาก็ตาม กุ้งมังกรเองก็สามารถทำการทดลองแบบเดียวกันนี้ได้ นั่นก็เพราะว่าพวกมันลิ้มรสอาหารด้วยเท้าของพวกมันเช่นกัน ในทิเบตมีแอปเปิลเพชรสีดำที่ไม่ใช่สีเขียวหรือสีแดง แต่เป็นสีม่วงเข้ม สถานที่ที่พวกมันเติบโตนั้นมีแสงอัลตราไวโอเลตเพียงพอในตอนกลางวัน ในขณะที่อุณหภูมิจะลดลงอย่างมากในตอนกลางคืน ทำให้ผิวแอปเปิลมีสีเข้มขึ้น ออสเตรเลียมีทะเลสาบที่มีสีชมพูหมากฝรั่งตามธรรมชาติ ซึ่งสีที่ผิดปกตินั้นเกิดจากเม็ดสีจากสาหร่ายบางชนิดที่เติบโตอยู่ที่นั่น มีแมงกะพรุนชนิดหนึ่งที่เป็นอมตะจริงๆ เฮ้ย ผมคิดว่าแมงกะพรุนเหมาะที่จะเป็นโลโก้ของบริษัทประกันชีวิตนะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ไม่ใช่ด้วยความเร็วคงที่ เราไม่รู้สึกถึงการโคจรนี้ แต่ความเร็วในการโคจรจะช้าลงเมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นหนึ่งวันของเราจะกลายเป็นว่ามี ยี่สิบห้า ชั่วโมง ในอีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปีนะ ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบวางแผนชั่วโมงพิเศษในตารางเวลาของคุณแล้วกัน อวกาศมีขนาดใหญ่มาก แต่ที่จริงแล้วก็มีที่ว่างมากมาย เนื่องจากมีต้นไม้มากกว่า สาม ล้านล้านตันบนโลกของเรา ซึ่งมากกว่าดาวในทางช้างเผือก ซึ่งมีประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน ล้านดวงเท่านั้น นกกระจอกเทศไม่ได้ซ่อนหัวไว้ในทรายจริงๆ เมื่อสัมผัสได้ถึงอันตราย พวกมันจะก้มศีรษะ คอ และร่างกายลงไปที่พื้น ซึ่งทำให้ผู้ล่ามองเห็นได้น้อยลงเล็กน้อย คอสีอ่อนของพวกมันกลมกลืนกับทราย เลยดูเหมือนหัวของพวกมันซ่อนอยู่ตรงนั้นเท่านั้น บนโลก ผู้คนคงเคยชินกับดวงอาทิตย์ตกที่สวยงามซึ่งเต็มไปด้วยเฉดสีส้ม แดง และเหลือง แต่บนดาวอังคาร ท้องฟ้าจะมีสีแดงอมชมพูในยามปกติ และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า นั่นเป็นเพราะดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกมาก ทำให้แสงแดดมีความเข้มข้นน้อยลง และฝุ่นละเอียดในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารดูดซับแสงสีน้ำเงิน และกำจัดสีที่อุ่นกว่าที่คุณมักจะเห็นบนโลก แต่ไม่ว่าจะสีฟ้าหรือสีเหลือง ดวงอาทิตย์ตกทั้งสองแบบก็งดงามอยู่ดี บนโลก คลื่นเสียงทำให้โมเลกุลของอากาศสั่นสะเทือน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ยินเสียง ดาวเคราะห์และดวงจันทร์ดวงอื่นๆยอมให้เสียงเดินทางผ่านตัวกลางเช่นชั้นบรรยากาศและมหาสมุทรด้วย อย่างไรก็ตาม ในอวกาศนั้นว่ากันว่าไม่มีเสียงใดๆ เนื่องจากไม่มีโมเลกุลใดๆที่จะสั่นสะเทือนและส่งคลื่นเสียง แต่นักวิจัยบางคนก็เห็นแย้งในเรื่องนี้ เนื่องจากอวกาศนั้นไม่ได้เป็นเพียงสุญญากาศที่รกร้าง ระหว่างความว่างเปล่าก็มีเมฆก๊าซและอนุภาคเร่ร่อนอื่นๆ ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหน คลื่นเสียงก็สามารถเกิดขึ้นได้ มนุษย์ได้สำรวจอวกาศมามากกว่า หกสิบ ปี และความพยายามก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะของเราได้รับการสำรวจแล้ว แม้แต่ดาวเคราะห์แคระอย่างดาวพลูโตและซีรีส การสำรวจส่วนใหญ่ดำเนินการโดยโครงการ Voyager ของ NASA ซึ่งเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยาน Voyager หนึ่ง และ สอง ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ และระบบวงแหวนและสนามแม่เหล็กที่เป็นเอกลักษณ์ของดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้ และยานอวกาศแฝดเหล่านี้ยังส่งข้อมูลกลับไปยังโลก และปัจจุบันยาน Voyager หนึ่ง นั้นอยู่ในห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว ในปี สองพันสิบเอ็ด นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบมวลที่กักเก็บน้ำขนาดมหึมา ที่ลอยอยู่ในอวกาศรอบหลุมดำมวลมหาศาลที่เรียกว่าควซา มีการค้นพบไอน้ำที่ล่องลอยไปทั่วจักรวาล และที่นี่ก็ไม่ใช่มวลที่กักเก็บน้ำธรรมดาธรรมดา เพราะมันกักน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านล้านเท่าของปริมาณน้ำในมหาสมุทรของโลก เป็นมวลที่กักเก็บน้ำที่เก่าแก่ที่สุด ใหญ่ที่สุด และห่างออกไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีแสง แถมยังเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดเท่าที่มนุษย์จะรู้ได้